สวัสดีครับ
ดีค่ะ
อ่าคุณอัฏฐพรเรืองธัมมกิจเนาะ
ครับ
สาธุ
ค่ะขอบคุณค่ะสาธุค่ะ
คือคือบอกว่าเคย ทำหน้าที่นี้แต่ เป็นธุรกิจแรกถ้าเจอโควิดแล้วก็จะกระทบกอดใครก็เรื่องของการบิน
ใช
ครับ
่
นะครับตอนนี้ตอนนี้เขาเขาให้พักกี่วันแล้วครับ
เดี๋ยวขอเอ่อข้างต้นก่อนนะคะขอกราบนมัสการเอ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะคะเอ่อที่เคารพรักอย่างยิ่งกับเอ่อนมัสการ
ครับ ครับผม ครับ ครับ
เอ่อท่านเจ้าเอ่อ ต้องต้องขออภัยค่ะใช้คำพูดอาจจะ
อ่ะไม่เป็นไรสบายสบายกันเอง
เอ่อไม่ไม่ไม่ชัดเจนเพราะว่าเป็นเป็นเอ่อรูปธรรมใหม่นะคะกับนมัสการท่านอาจารย์ทุกๆท่านแล้วก็สวัสดีพี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกๆคนนะคะ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
สวัสดีค่
บอ่าขอเสียงปรบมือห
บ
ะ
น่อยครับต้อนรับให้กำลังใจ
ไม่ต้องกังวลเลยนะครับ ผมก็ขอพูดคำเดิม
<laughs> เอ่อ
ใหม่ในชาตินี้
<laughs>
แต่เก่าในชาติที่แล้ว
อา
ครับ
ถ้าไม่เก่ากันมาก่อนไม่ได้เจอกันแน่นอนครับผมอันนี้ผมเชื่ออย่างนี้นะครับเชื่ออย่าง
อ๋อสาธุ ค่ะ
ครับ
นี้เลยนะครับเพราะว่าก็มาเพิ่งเข้าวัดก็ช่วงโควิดนี้ใช่ไหมครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะเอ่อพอดีเข้าวัดเนี่ยเอ่อเป็นการแนะนำของคุณหนุ่มอะค่ะเอ่อกัลยาณมิตรที่วัดพระธรรมกายบอสตันจำได้ว่าเข้าวัดวันที่หกเมษายน
ครับผม อ๋อได้ ครับ
เพราะว่าบริษัทก็ให้เริ่มหยุดงาน
ครับผม
ค่ะ
ตอนต้นเดือนเมษา
ครับผม
ค่ะ
อ๋อคือเข้าวัดพระธรรมกายที่
ก็เริ่มเริ่มเข้าวัดวันที่หก
บอสตัน
ที่บอสตัน
ที่วัดธรรมกายที่บอสตันค่ะใช่ค่ะ
ฮะ
อ๋อครั้งแรกแต่ทราบมาว่าจริงๆแล้วอยู่ใกล้วัดพระธรรมกายมากเลยนะ
ค่ะ <laughs> ก็ <laughs> บ้านบ้านไม่ได้อยู่ใกล้ค่ะแต่ว่าใจใจไปถึง
อ่า
เอ่อพอดีที่ทางวัดพระธรรมกายได้ข่าวจากทางทางคุณหนุ่มเขาบอกว่าเอ่อวัดธรรมกายเนี่ยมี Facebook Live ด้วยนะเอ่อแล้วตอนนั้นช่วงนั้นแอนนี่ก็
อ๋อ ครับผม
ลาพักงานชั่วคราวอยู่ซึ่งตอนนี้ก็ยังลาพักอยู่ค่ะเพราะว่าเอ่อเศรษฐกิจกิจการทางสายการบินก็มีผลกระทบอย่างยิ่งนะคะ
ครับ ครับผมครับ
พี่แอนนี่ก็เอ่อมีมีความรู้สึกว่าอ๋อมี Facebook Live ด้วยเหรออย่างนี้เราก็ไม่ต้องไปวัดก็ได้เนาะเราก็ยังใช้ออนไลน์ผ่านสื่อ
อ่าครับ ครับผม
ซึ่งเราสามารถรับบุญได้เพราะใจจริงแล้วเนี่ยแอนนี่เป็นคนชอบสวดมนต์
ครับผม ครับ
แต่ไม่ไม่เคยนั่งสมาธิเลยนะคะ
อ๋อครับผม
ต้องต้องขอบอก ค่ะไม่เคย
ครับผม
ก็เคยคิดว่าในอดีตเอ่อหมายถึงว่าก่อนหน้านี้มีความมีความคิดว่าการนั่งสมาธิเนี่ยเฉพาะ
ครับ
พระสงฆ์
อ่า
คนที่เข้าฌาน
ครับผม
เอ่อที่สามารถนั่งได้
อ๋อ
ซึ่งเอ่อตัวบุคคลธรรมดาเนี่ยอาจจะนั่งไม่ได้เพราะว่าที่ที่ที่คลินิกก็เลยก็เลยอ่ะลองเข้ามา
ครับผม
Facebook ดูเอ่อเป็นวิถีอ่า
ครับ
channel ใหม่
New Normal
ของของการปฏิบัติธรรมใช่
ครับผม
แล้วก็ทางวัดก็มีกิจกรรม ช่วงเช้าก็รับความพระตอนเช้า
ครับ
ช่วงสายก็จะมีรายการของพระอาจารย์มหาวุฒิพงศ์ ท่านจัดรายการ ธรรมเทศ
ครับ
เทศสอนแล้วก็ปฏิบัติธรรมโดยเปิดวิดีโอของหลวงพ่อธรรมชโยค่ะ
ครับผม
ค่ะ ค่ะจากจุดนั้นก็ทำให้พี่นี่รักการปฏิบัติธรรมมากขึ้น
อืม
รักการสร้างบารมี รักหลวงพ่อ
อ๋อสาธุบอกว่าเคยนั่งนานกี่ชั่วโมงครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะสา อะไรนะคะท่าน
นั่งนานที่สุดกี่ชั่วโมง ได้มานั่งใน
เอ่อนั่งนานที่สุดเจ็ดชั่วโมงค่ะ
โอ้โหส
โอ้โห
สาธุ
าธุ คนใหม่เนี่ย
โอ้ผมเนี่ยตัวผมเองนี่ยังนั่งนานที่สุดยังไม่เคยถึงเจ็ดชั่วโมงเลยฮะ
กดไลค์กดไลค์กดไลค์ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
โอ้
เจ็ดชั่วโมงก็ my chapter life is change
ฮะ
ก็ก็คือวิถีชีวิตเปลี่ยนเอ่อ
ครับผม
ครับ
จากที่ว่า อืม ทำงานทุกวันน่ะ
ครับ
ทำงานทุกวัน ค่ะก็จากทำงานทุกวันไม่เคยได้อยู่นิ่งก็คือจะต้อง
อ๋อ
on the go ตลอด
อื
อืม
จะต้องอ่ะเดี๋ยวต้องไปจับ
ม
flight นี้ต้องไปอ่าไป China ไป Japan ไป domestic flight คือจับ
ครับผม
flight ทุกคือ on the go ตลอดอะค่ะ
อืมอืม
ก็ก็ยังแปลกใจว่า ตัวเองได้มีโอกาสมานั่งทำใจหยุดใจนิ่งก็ต้องขอขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยนะคะที่ได้ให้โอกาสแล้วก็
สาธ
อาสาธุ
ุ พอมาเข้าซูมรู้สึกยังไงบ้างพอเข้าซูม
อ่าแล้วก็ขอบคุณพระภิกษุสงฆ์ที่วัดพระธรรมกายบอสตันทุกท่านค่ะ
ครับผม
สาธุครับ
พอมาเข้าซูมรู้สึกยังไงบ้างครับพอเข้าซูมช่วงเนี้ย
โอ้เข้าซูมช่วงนี้พี่นี่ตื่นเต้นมากว่าทุกอย่างเป็นอะไรครั้งแรกในชีวิตหมดทั้งไปที่วัดก็ไม่เคยไปทั้งเข้า Facebook เข้าซูมนี่ก็ครั้งแรก
ครับผม
ตื่นเต้นแล้วก็ ประทับใจที่ได้มีโอกาสเข้าร่วมซูมเหมือนกับว่า ตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในในสถานการณ์จริง
ครับ
เข้าไปกราบ เข้าไปกราบพระเดชพระคุณหลวงปู่
ครับ
แล้วก็หลวงพ่อคุณยายด้วยตัวเองพอเห็นเทวรถผ่านมาทางหน้าจอนะคะพี่นี่เริ่มน้ำตาไหล
ครับผม อ่า ครับผม
อืม
คือ
<laughs>
คือซาบซึ้งมากค่ะแบบว่าเริ่มเริ่มน้ำตาไหลแล้วก็
ครับ
มี ท่าน ธรรมทายาทนะคะพระภิกษุสงฆ์ตามขบวนมาพี่นี่ก็ยิ่งปลื้มใหญ่เลยเพราะว่า
ครับผม
ใจจริงอยากจะไปด้วยตัวเองอะค่ะ
ครับ
ถ้าถ้ามีโอกาสค่ะค่ะ
อืม
สาธุ
ขอบคุณ
ยินดีต้อนรับครับ
ยินดีต้อนรับจริงๆแล้ววัดพระธรรมกายเข้าสักครั้งหรือยังครับ
ค่ะ เข้าเข้าไปแล้วค่ะเข้าเข้าไปพอหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนให้หลังจากเอ่อทำออนไลน์
เข้ามาแล้วเนาะ อ่า
Facebook
ครับผม
มีมีแรงบันดาลใจเพราะว่าหลวงพี่ให้แรงบันดาลใจแอนนี่มาก
ครับ
เอ่อ อันนี้ก็อยากจะเข้าไปที่วัดพอเข้าไปถึงปุ๊บโอ้โหแบบทุกอย่างมันปุ้งปิ๊งฟุ้งปิ๊งไปหมดเลยค่ะมันมันมันรู้สึกแบบเป็นประกาย
ครับผม
คือ มีความรู้สึกปลื้มอะค่ะ
อ
ปลื้ม
โอ้โฮ
ื
ค่ะ
นี่ก็นี่ก็ติดนะ
ม ครับผมส
เอ่อไปวัดทุกวัน
ส
า
สา
ก็
า
ธุ
ไม่ได้ทุก
ธุ
ธุค่
วันไป
ครับ
เลย
ะ
ไปสามสามวันต่ออาทิตย์นะคะ
โมสาธุมาให้คุ้ม
โอ้ว้าวค่ะ
<laughs>
ก็ก็ได้ได้คำสอนนะคะว่าจากวิกฤตอ่าเปลี่ยนวิกฤตเป็นอ่า
เป็นโอกาส
โอกาส
เป็นโอกาสค่ะใช่ใช่
ครับ
สาธุสาธุเลย
ค่ะ
ดีจังเลยครับก็ขอให้มี
ค่ะ
เนาะ
ความสุขกับการ
ขอบคุณค่ะ
ร่วมบุญกับหมู่คณะโดยเฉพาะที่บอสตันนะครับ
ค่ะแต่พี่นี่เอ่อต่อไปในอนาคตถ้ากลับไปทำงานในช่วงเอ่อเดือนเมษายนเนี้ยค่ะอาจจะได้กลับไปทำงานก็จะเปิด
ครับ
Facebook Live เปิด Zoom ผ่านทางเอ่อ ten thousand feet ค่ะอยู่บนเครื่องบินก็ยังจะเปิดดูวัดพระธรรมกายอยู่ค่ะ
โอ้สา
<laughs>
สา
ก็
ธุ
ธุค่ะ
นะ
ครับผม
เอาฝากถึงสมาชิกซูมนะครับที่เราจะช่วยกันขยายซูมให้ไปทั้งโลก
ค่ะ
ล้านซูมนะครับฝากความ
ครับ
กำลังใจหน่อยครับผม
ค่ะกับอนุโมทนาทุกท่านค่ะ
สาธุครับ
สาธุ
สา
<laughs> ครับ